ก็สวัสดีครับผมผมเช่นกันนะครับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ ก็ห่างหายไปประมาณวันสองสามวันครับ ก็กลับมากันอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมี สินค้ามีตัวอะไรมารีวิวนั้นก็รอติดตามชมกันเลยครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนี่เลยครับผมไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราผมคนเมืองทอย โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมเราไปรับชมกันเลยครับผมไป นี่ครับผมแทนแทนแทนครับผมเป็นอ่าของเล่น จากโปเกมอนครับผมเป็นของค่าย โทมี่ครับผมทอมมี่ โอเคตัวนี้ก็ เห็นรูปร่างอาจจะดูแบบแปลกๆนะครับแต่ว่า ตัวนี้คือไม่ได้มาแค่ชิ้นเดียวนะครับถ้ามีอันเนี้ยแค่ชิ้นเดียวเนี่ย มันเล่นได้ไม่มากเท่าไหร่ครับมันยังมีตัวนี้นะครับผมมี มาอีก อ่าสามถึงสี่ตัวครับ ไอตัวละครพวกนี้จะเป็นอะไรนั้นจะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวมา ติดตามกับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปครับผมมา เอาไว้ด้านข้างก่อนครับนี่นี่นี่เจ้าโปเกมอนตุ๊กตุนทั้งหลายครับ มากันที่เจ้าเครื่องนี้ก่อนดีกว่า เครื่องนี้มีชื่อว่า MONCOLLE Trainer เป็นเหมือนอุปกรณ์ ในการใช้วัดค่าผมโปเกมอนนี่เห็นไหมครับในรูปเลยครับเราสามารถวัดค่าโปเกมอนแล้วก็ มีอะไรให้เล่นหลายๆอย่างครับ อย่างเช่นด้านหลังครับผมจะมีแบบมีเกมให้เล่นครับผมนี่ถ้าเล่นเกม ชนะก็อาจจะได้เป็น ไอเทม แล้วก็ น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นบอก status ตัวละครนะครับตัวโปเกมอนนะครับ โอเคสินค้าก็เนี่ยตามสภาพเลยครับ ก็ยับเยินพอสมควรครับ แต่ข้างในจะดีไม่ดีมาดูกันดีกว่าครับ เปิดออกมา มาลุ้นกันครับ โอเคผมสินค้าข้างในถือว่า เรียบร้อยดีครับหน้าจอเห็นไหมครับไม่มีรอยเลยครับ ตัวเครื่อง ดูด้านข้างนี่ด้านหลังครับอันนี้น่าจะเป็นลำโพงครับ เนี่ยมีรหัสด้วย อี หนึ่งสองหนึ่งศูนย์เก้า แล้วก็มี บอกครับด้านข้างเป็น Nintendo Pokemon แล้วก็ สองพัน โทมี่ครับน่าจะผลิตตอนปี สองพันเก้า ครับ Make in China ด้านหลังน่าจะเป็นบริเวณ ของใส่ถ่าน โอเคเรามาใส่ถ่านกันดีกว่าครับ ถ่านที่ใช้ นี่ผมคิดไปแล้วน่าจะเป็นขนาด สาม เอ โอเค เป็นถ่าน สาม เอ ครับ ก็ ใส่เข้าไปเลย นี่เห็นไหมครับ เสียงมาแล้วครับ โอเคครับ เรามาดู อีกรอบหนึ่งดีกว่าครับ มา นี่เปิดตัวมาครับ เป็นโปเกมอนภาค ผมจำภาคไม่ได้ครับ ที่เป็น ตัวหลัก ใช้เป็นลิงไฟครับ รูปแบบหน้าจอก็ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ มีเมนูให้เลือกอยู่ทั้งหมด เมนูหลักนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยครับ ก็ เมนู แรกครับ พอดีว่าก่อนจะมารีวิวเนี่ย ผมแอบไปเล่นมานะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่าถ้าไม่ได้ไปเล่นก็ น่าจะเราก็จะงมๆกันอยู่แบบนี้ครับ เมนูแรกจะเป็นการเล่นเกมครับผม นี่ ก็กด ปุ่ม จะมี A B แล้วก็ C นะครับ A จะเป็นการเลือก B ก็คือตกลง C ก็คือ cancel ย้อนกลับ โอเค ตกลงกันต่อครับผม นี่มาแล้วครับ นี่ครับ เกมนี้ก็เราก็มันจะมีเป็นปุ่ม ออกมาครับผม ด้านซ้ายขวาแล้วก็ล่างครับ เรากดให้ถูกครับ นี่ นี่ครับ ถ้าเรากดที่ไม่ใช่ปุ่มครับ สังเกตไหมครับ จะมีกากบาทคือเรา สามารถ กดผิดได้เพียงสามครั้งเท่านั้นครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบเนี่ยผมกดผิดแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะได้ไอเทมเป็นอะไรครับ สังเกตไหมครับ ตัวหน้าจะเป็นเหมือนรูป อ่าว่าเห็นไหมครับ ผมผิดนะครับ นี่ครับ ยี่สิบแปด แต้มครับผม สิบเจ็ด โอเคครับ เราไม่ได้ของ ถัดไปอีกเมนูหนึ่งครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็น เกี่ยวกับ โปเกมอนนะครับ เนี่ยผมอ่านไม่ได้มันเขียนเป็นหนึ่งดาวแล้วก็เลเวล เป็นภาษาญี่ปุ่นครับ ก็ขออภัยครับผม เมนูที่สอง นี่ครับ เห็นไหมครับ พอกดเข้าเมนูที่สองปุ๊บ จะเป็นแบบ รูปขยับครับ เหมือนกับ เราใช้ไอตัว นี่ครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันครับ ก็วางลงไปเลยครับ พอวางเสร็จแล้วครับ กดปุ่มแรกครับ ไม่ติด โอเค โอเค ไม่ติดแล้ว นี่ครับ มาสังเกตไหมครับ จะขึ้นไฟนี่ครับ แจ้งเตือนว่ากำลังอ่านเมมครับ เนี่ยจะเป็นขั้นตอนการเชื่อมต่อระหว่างตัว หุ่น กับตัวเครื่องครับผม ตอนนี้ก็ นี่ครับ ก็เราจะเข้าไปในไฟล์ของตัวหุ่นครับ อันแรกคืออะไรครับผม โอเค อันแรกจะเป็น คืออะไรครับผม เป็นจุดๆ ให้เรากด ให้เรากด โอเคครับ โอเคครับ เล่นไม่เป็นครับ ก็แพ้ผมไม่ได้สักคะแนนครับ ถัดมาเมนูที่สองครับ อันนี้น่าจะเป็นบอกเกี่ยวกับสถานะตัวละครครับ ตัวของโปเกมอนครับ นี่ครับ B เมื่อกี้ A ครับ A หกสิบ B ร้อยหกสิบห้า C สามร้อย เลเวลห้าสิบ อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับ โอเค เมนูถัดมา อ๋อ อันนี้ครับ นี่ครับ จะเป็นเมนูการบอกของตัวละครตัวนี้ครับ นี่คือเวลสี่สิบ มี เอช พี คือเลือดอยู่ สามร้อยสี่สิบ ครับ แล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจครับ น่าจะเป็น skill มั้งครับ อันนี้ก็น่า หนึ่งจุดหก อันนี้น่าจะเป็นความสูงครับ แล้วก็น้ำหนักครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ถัดมา โอเค ถัดมา อันนี้คืออะไรครับ โอเค ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรเหมือนกันครับ อันที่สาม มาดูกันครับว่ามันคืออะไรครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ ให้มันเชื่อมต่อก่อนครับ เนี่ยพอเชื่อมต่อเสร็จก็ จะขึ้นประมาณนี้ครับ แล้วก็กดปุ่มด้านกลางครับ คือ โอเค บอกให้ออกแล้วครับ น่าจะเป็นการยกเลิกการเชื่อมต่อครับ ก็ถ้าเราจะเอาตัวลองเป็นตัวนี้ไหมครับ โอเค มา เรามาลองตัวนี้แล้วกันครับ ปั๊บ แล้วก็ นี่ โอเค เรามาดูครับว่า status ตัวนี้จะโหดกว่าตัวก่อนหรือเปล่า เชื่อมต่อกันได้ไหมครับ โอเค เชื่อมต่อกันได้ครับ นี่ครับเรามาดูตรงเมนู status ครับผม แป๊บแป๊บแป๊บ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ นี่ครับอันนี้แหละครับ status ตัวนี้คือเวลสี่สิบครับผมมี เอช พี อยู่สามร้อยสามสิบสองคือน้อยกว่าตัวเมื่อกี้ครับ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรครับสามร้อย สองร้อยแปดสิบน่าจะเป็น อ่า น่าจะเป็น Attack มาครับกับป้องกันมาครับ ตัวนี้ มีความสูง หนึ่งจุดห้า เมตรเหมือนกันครับ แล้วก็น้ำหนักตัวนี้จะเบากว่าครับ อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดหก กิโลกรัมครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ โอเค ถัดมาเรามาดูนี่ไหมครับ เป็น เรามาดูเดี๋ยวว่าตัวที่เป็นตัวเทพครับผมว่า จะมี stat status โหดหรือเปล่าครับผม มาดูกันครับ มาดูครับว่าจะเชื่อมต่อได้หรือเปล่าครับ คือก่อนจะมาอัดคลิปเนี่ยผมลองเชื่อมนะครับ มันเชื่อมไม่ได้นะครับ มาดูรอบนี้จะเชื่อมได้หรือเปล่าครับ นี่ครับ เชื่อมไม่ได้ครับผม ลองเชื่อมอีกทีแล้วกันครับ ไม่แน่ใจว่าแผง ตัวที่เป็นแบบ อ่า อิเล็กทรอนิกส์ครับ จะเสียหายหรือเปล่าครับ ทำให้เชื่อม นี่ครับ เชื่อมได้แล้วครับ ต้องใช้นิ้วกดครับ <laughs> โอเคมา เรามาดูค่า stat แล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ผมเวลเจ็ดสิบสองครับ เอช พี อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเก้าครับผม อันนี้น่าจะเป็น ผมเดานะครับ น่าจะเป็นโจมตีครับ แล้วก็ ป้องกัน ไม่ก็ skill นี่เลยครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ มีความสูงอยู่ที่ สามจุดสอง เมตรครับผม โอ้ สูงเหมือนกันนะครับ น้ำหนัก อื้อหือ โคตรเยอะผม สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัมครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพครับ ผมก็น้ำหนักก็ตามนี้เลยครับ โอเค เจ้าเครื่องนี้ก็ มีประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ใครคิดว่า เอ๊ะ ไอค่าพลังงานพวกนี้ครับผม มันมีประโยชน์ยังไง แล้วเพื่ออะไรครับผม อุปกรณ์ ที่ผมรีวิวเนี่ยครับ มันเป็นแค่อุปกรณ์นะครับ มันยังมีอีกชิ้นหนึ่งครับ เป็นของเล่นจริงๆครับ ที่ไปแบบของเล่นหลักแล้วกันนะครับ ไอตัวนี้ครับ จะเป็นตัวเสริม ตัวหลักเนี่ย เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับผม อย่าลืมนะครับผม คลิปหน้า ผมจะเอาตัวหลักมาให้ดูครับว่า ไอตัวหลักเนี่ยจะเป็นของเล่นชิ้นไหนครับผม โอเค ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลืม กดไลค์ครับผม ติดตาม กด ซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งครับ ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเราผม KhnMeuxng TOY โอเคครับผม วันนี้ก็คงต้องลากันไปกับ เจ้าของเล่น เป็นอ่าของโปเกมอนครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ